อยากให้ทุกบริษัทแล้วก็ผู้เข้าร่วมสัมมนาวันนี้ทุกท่านลองสมัครและเข้าระบบไปพร้อมๆกับเราค่ะ โดยวิธีการเข้าสู่ระบบสมัคร Online เราจะเข้าที่ www.elma.tradelogistics.go.th นะคะ ก็ข้อดีของการทำออนไลน์คือเราสามารถเข้าไปเพิ่มเติม แก้ไขและปรับปรุงระบบได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ที่ทำงานหรืออยู่ที่บ้านท่านสามารถเข้าไปอัปโหลดข้อมูลได้ตลอดนะคะ อะไรนะคะ เมื่อแต่ละท่านเข้ามาที่ elma.tradelogistics.go.th แล้วเราจะพบว่าจะมีหน้าขึ้นมาให้เรากดสมัคร ในหน้าที่ปรากฏนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าจะมีเอกสารให้เราดาวน์โหลด2เอกสารก็คือ 1 ใบสมัครและ 2 คู่มือเกณฑ์การตัดสินหรือว่าคู่มือการประกวดค่ะ จากนั้นเมื่อเรากดสมัครนะคะ ระบบจะให้เรากรอกข้อมูล3หัวข้อได้แก่ชื่อบริษัทของท่านที่ท่านจะส่งสมัครประกวด ELMA ในปีนี้นะคะ 2 เลขประจำตัวผู้เสียภาษี และ 3 อีเมลที่เราจะใช้ ในการสมัครครั้งนี้ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าเรากดสมัครแล้ว ถ้าอีเมลไม่มีเข้าใน inbox ให้ลองตรวจเช็คดูใน สแปมหรือใน junk อีกทีนะคะ เผื่อมันจะเข้าไปอยู่ในนั้น ก็จะขออนุญาตโชว์หน้าระบบที่เราจะเข้าไปแนบเอกสารเขียนรายละเอียดของแต่ละเกณฑ์ประเมินคร่าวๆให้ดูนะคะว่าหน้าตาของเว็บไซต์ที่เราจะใช้ในระบบออนไลน์ครั้งนี้จะเป็นยังไงก็ ตัวคู่มือตัวระบบอันนี้ค่ะก็จะแบ่งออกเป็น4หมวดด้วยกัน หมวดแรกก็จะเป็นสาขารางวัล เราจะสมัครสาขาไหนก็ให้ติ๊กเลือกที่สาขานั้นๆ เช่นขนส่ง คลังสินค้า Freight Forwarder หรือ Custom แล้วก็TPL นะคะ เมื่อติ๊กเลือกทุกๆครั้งระบบจะขึ้นเตือนว่าท่านต้องบันทึกข้อมูล เพื่อเป็นการเตือนให้เราว่าโอเคเราไม่ลืมนะ ข้อมูลจะได้เข้าไปอยู่ในระบบ แต่ว่าหลังจากนี้เราสามารถเข้าไปปรับปรุงแก้ไขและเพิ่มเติมได้ตลอดเวลาค่ะ แต่ว่าจนถึงวันที่ 20 พฤษภาคมนะคะ ไม่เกินนี้เวลา 4 โมงเย็นค่ะ ส่วนที่ 2 เข้าใจว่าแต่ละท่าน น่าจะมีใบสมัครหรือว่าดาวน์โหลดกันไว้แล้ว ทีนี้ในระบบมีสามารถได้ให้ดาวน์โหลดได้เพิ่มเติมนะคะ ส่วนที่ 3 จะเป็นเอกสารรายงานส่วนที่ 1 ก็อย่างที่ว่าตอนต้นอาจารย์ได้ให้คำแนะนำไปแล้วว่า สภาพแวดล้อมของบริษัทเป็นอะไรก็คือหมายถึงว่าเขียนข้อมูลเบื้องต้นของบริษัททำให้ทีมวิชาการ แล้วก็คณะกรรมการได้ทราบว่าโอเคบริษัทเรามีความเป็นมาเป็นไปยังไงจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะคะ สุดท้ายจะเป็นเอกสารรายงานส่วนที่2 ตรงนี้จะเป็นส่วนที่กรรมการจะเป็นคนให้คะแนน ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 7 เกณฑ์ประเมินค่ะ เมื่อเวลาเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะคะ เราสามารถกด ที่เกณฑ์แต่ละเกณฑ์นั้นๆได้เลย ก็จะเข้ามาสู่รายการประเมินของแต่ละเกณฑ์อีกครั้งหนึ่ง ให้กดไปที่รายการตรวจประเมินแต่ละข้อค่ะ ในรายการตรวจประเมินแต่ละข้อก็จะมีช่องให้ใส่คำอธิบาย ใส่คำอธิบายเสร็จสามารถดาวน์โหลดภาพได้2ภาพ ภาพละไม่เกินกี่ขนาดเท่าไหร่นะคะ ขนาดรูปภาพประมาณ 10 เมกโดยประมาณนะคะ แล้วก็ ตัวเอกสารอ้างอิง เอกสารอ้างอิง 100 เมกนะคะ ทุกครั้งอย่าลืมค่ะ บันทึกข้อมูล
อันนี้จำเป็นต้องเป็นไฟล์เดิมไหมครับ
สามารถอัปโหลดได้หลายไฟล์ค่ะ
อ๋ออัปโหลดได้เรื่อยๆถูกไหมครับ ลบอันเก่าก็ได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ก็ทีนี้พอเสร็จในรายการประเมินที่1 ในรายการประเมินที่1จะมีทั้งหมด6ข้อ เราก็จะไล่ไปทีละข้อ ลักษณะของหน้าระบบเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไล่จนมาถึงเกณฑ์ประเมินที่7 เกณฑ์ประเมินที่7เนี่ยผู้จัดทำระบบเขาจะ ทำตารางซึ่งมีการผูกสูตร การคำนวณมาให้ท่านแล้ว ท่านสามารถระบุตัวเลขได้เลย โอเค ไม่น่าจะมีคำถามอะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวก็ขอขอบคุณทุกท่านวันนี้มากๆเลยนะคะ ที่ให้ความสนใจมาร่วมกิจกรรมเรื่องเวิร์กช็อปการเขียนเรียงรายงานกับเรา แล้วก็อย่าลืมค่ะ เราจะมีกิจกรรมเวิร์กช็อป แบบตัวต่อตัวกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าต้องขออนุญาตดูสถานการณ์ของเรื่องโควิดก่อน แล้วยังไงจะให้ทีมงานประสานงานและแจ้งกลับไปว่าเราจะมีจัดเมื่อไหร่ สถานที่ที่ไหนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ